บ่ทำท้ายอะ บ่ทำขายเล็กน้อย
หืม
บ่ทำท้ายเล็กน้อยว่าอายทำท้ายเล็กน้อย
แม่นบ่ แซ่บอยู่
ครับ
แอมลือ แอมลือคือแซ่บหลาย เคยกินอยู่แบบนี้
บ่เคย
เทื่อแรก
ด้วย
อ๋อเทื่อแรก
Phải nặng tiền cài chọ bòi, cái chọ bòi ăn chè thế.
สบายดีน้องคนสวย
ใจดี
เฮามากับมาเฮามาซื้อเสื้อนักเรียนก็เลยแวะมาเล่นนำน้อง
โดย
กำลังตื่นบ่เฮ้ยตื่นเติงแล้ว
<laughs> ตื่นแต่เฮิงแล้ว
น้องขายเสื้อผ้าครับอยู่ตลาดนี่แหละ
นั่นแหละข่อยว่าตรงๆ ได้บ่
มาซื้อ เสื้อ ให้น้องไส้ครับ มาเบิ่งร้าน เสื้อนักเรียน สบายดีผู้สาว ซื้อเสื้อนะเด้อวันนี้เด้อ ผู้สาวอยู่บ้านไหนนี่ ฮะ อยู่บ้านไหน อันนี้เขาเอาเสื้อแบบนี้
ซื้อแบบนี้
แขนสั้นกับแขนยาว เสื้อผู้หญิงมันบ่นี่
แล้วบ่
เสื้อผู้หญิงเสื้อผู้หญิงไหน
จะได้ซื้อผู้หญิงบ่
แม่น นี่เอาเบอร์นี่นะเอาเบอร์33
เอาตอนนี้
เออ จักอยู่บ่จักเบอร์อยู่แต่ว่า เอ้าตัวขายบ่เป็นบ่ ไผเป็นคนขายตัวเว้าภาษาลาวบ่ได้บ่ ได้อยู่ คนขายบ่อยู่แล้วบัดนี้งานเขาเฮาแล้วอยู่บ่ ร้านขายเสื้อผ้าครับอยู่ตลาดเซโปนผู้สาวแล้วก็อายนะจักหน่อยหนึ่ง ผู้สาวบ้านใดเนาะนี่เนาะ เรากำลังโทรหาหมู่บ่
หาเอื้อย
ฮะ
โทรหาเอื้อย
โอ้โทรหาเอื้อย อ๋อเอาสิถามเพิ่นโทรหาเอื้อยกันเด้อซั่นเด้อ
ม่อนเพิ่นก็เปิดแอร์นี่เด้
สบายดีน้องคนสวย
ใจดี
เฮามากับมาเฮามาซื้อเสื้อนักเรียนก็เลยแวะมาเล่นนำน้อง
โดย
กำลังตื่นบ่เฮ้ยตื่นเติงแล้ว
<laughs> ตื่นแต่เฮิงแล้ว
น้องขายเสื้อผ้าครับอยู่ตลาดนี่แหละ คนสวย มาสุดก่อนบ่ได้แวะมีแต่เอื้อยตัวว่ามีแต่เอื้อยตัวแล้ววะ อันโตเห็นเฮาอยู่แต่บ่ได้กล้าเอิ้นว่าซั่นบ่ได้เอิ้นว่าซั่น เฮาตอนเฮาไปบ้านดงนะ
อืม
เป็นจังไดอยู่ดีไม่แห้ง
โดย
สวยคือเก่าครับ เราเป็นคนอายเด้อครับน้องสิเป็นคนอายกล้องเฮามาถ่ายลาวน่ะก็ต้องขอน้องถ่ายซะก่อนเพราะว่าเราเป็นคนขี้อายมากๆเลยเฮาก็เลยมาแวะซื้อเสื้อผ้ากับแวะทักทายน้องนิดนึงครับเอาขนมมาให้กินน้อยนึงเนาะ
โดย
ไปเบิ่งครับเฮามาซื้อเสื้อน้อง น้องขายเฮาบ่เป็นก็เลยเอิ้นเอื้อยมาว่าซั่น นี่เฮาสิซื้อเสื้อตัวนี้ เสื้อผู้หญิง นี่เอ้ยเอาตัวนี้เอ้ยเอา เบอร์33เอาแขนสั้นกับแขนยาว
แบบนี้ละเบอร์34 32 34 36 38
33บ่มีติ
บ่มีเครื่องนี้ละบ่มีนี่เบอร์28เบอร์30เบอร์32เบอร์34 เออ2 2 4 6 8
มันสิบ่มี31 32 33บ่มี
เออ 31 33 35ละบ่มี37ละบ่มี เครื่องท้ายนี่ละบ่มีเออ เจ้าแบบ
หมายถึงว่าเขาบ่ได้เฮ็ดมาแม่นบ่
เออบ่ได้เฮ็ดได้ไปห้านไฟก็บ่มีแต่ก็มี
ไปหันได้ก็บ่มี
บ่มี
จำเป็นต้องเอา34ซะ
เออ34แม่นแล้วปี
โตละเท่าใดเอื้อย
สองโตบ่ซื้อสองโตซื้อๆบ่
แม่น แม่น
เอาโต
โตเท่าใด
เอาเบอร์34แล้วเอา80
โตละ 80เอา2โตเด้อแขนสั้นกับแขนยาวเด้อ
เออ เออเออ
เหมือนครับน้องแล้วขายบ่ฮู้เรื่องแล้วอายกล้อง <laughs> เป็นสาวบ้านใดเนาะคืออายกล้องเถอะเนาะ
ตุ้ม ใบบอกลิตรนะ เอาเสื้อแขนยาวสีขาว34มาให้เอื้อย34เด้อเสื้อสีขาวเด้อ
ไปแล้วครับไปแล้วผู้สาวไปแล้ว เราขายบ่เป็นแล้วบ่จักแนวสิขายให้เฮาเราขายบ่เป็นแล้วมาใหม่บ่
ขายเครื่องอยู่คอยแล้วก็5-6 เดือนแล้ว
เอ้าเราคือขายบ่เป็นเอื้อย
บ่เป็นหยังบ่ไปโรงเรียนนะ
โอ้
ถอนเงินก็บ่เป็น
ถอนเงินก็บ่เป็น
เออบ่ฮู้
เฮามาบ่ถามน้อง สองเทื่อ
เออ
<laughs> ก็สิ
ซื้อยังเลย
นี่ครับร้านค้าครับมาทาซื้อเสื้อไปให้น้องไส้เนาะ พระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้ซื้อเสื้อให้น้องไส้ หลวงตาบุญนาคเนาะ ถ้าเฮาเอิ้นผิดก็จักสิว่าจังไดเนาะเดี๋ยวสิให้น้องไส้อ่านอีกเทื่อนึง โอ้ตัวละ80เนาะเอ้ยเนาะ
เออตัว80แขนยาวแล้วแพงกว่ามาเอาคือกันก็ได้
แขนยาวกับแขนสั้น
เออแขนยาวแพงกว่า5,000มาขายให้เจ้า80คือกันก็ได้
ได้เอ้ยขอบใจหลายๆเอ้ยเฮาซื้อไปให้เด็กน้อย
เอออยู่บ้านบ่
อยู่บ้านอะไร
เออมาซื้อน้อยแท้
เพิ่นฝากมาให้ซื้อให้เด็กน้อย
อ่าอ่า
2ตัว
เออ
พระอาจารย์เพิ่นฝากมา
อะไรใหญ่บ่
นี่ครับเฮาซื้อเสื้อน้ำเอื้อย2ตัวคือแขนยาวเนาะเอื้อยเนาะ
ตัวนึงแขนยาวตัวนึงแขนสั้น
ตัวนึงแขนสั้นของผู้หญิงเนาะเฮาสิเอา 33มันบ่มีเนาะ
เออผู้หญิง เออ 33
มันกระโดดเป็น 34เลยเนาะ
เออแม่นแล้ว
เท่าใดเนาะเจ้า
เออ160,000เด้อสองตัวละ165,000มาเอา160,000 ก็ได้
160,000 เอื้อยแล้ว ลดให้
ค่ะ เออ
160,000เนาะเอื้อยเนาะ
เออ
ก็คือเฮาซื้อเสื้อนี่160,000เงินที่เหลือเฮาก็สิไปให้น้องใส่เลยครับทุกคนครับไปให้น้องไว้ซื้อกินเลยเนาะ พระอาจารย์เราฝากมา500ครับ เฮาก็ไปแลกมาได้300,000นิดๆนี่แหละ
500บ่เจ้าเปลี่ยนได้เท่าใด
แม่น 300,000กว่า
เออ300,000
300,000นิดๆนี่แหละ อยู่แถวนี้เพิ่นแลกเท่าไดเอ่ยพันละเท่าได
พันบ่ พัน609บ่
โอ้69วะ
เออ
อยู่หันมันได้6 693มั้งเอ้ย
693บ่
แม่น ถ้าเฮามาแลกในร้านเจ้าก็ได้อยู่ได้เนาะ
เออได้
โอเคขอบใจเด้อเอ้ยเด้อ
ได้เด้อท่านคอย
ขอบใจ
ท่านคอยก็มีคนซื้อเครื่องช่วยเหลือ
ไปกันเด้อผู้สาว
ช่วยเหลือหลายเด้
ผู้สาวอายกล้อง
อยู่ท่านคอยแล้วมีคนมาซื้อเครื่องช่วยเหลือไปช่วยเหลือหลายเด้
แม่นผู้สาวงามแต่อยู่บ้านได้นี่อยากไปเล่นบ้านน้ำเด้เนาะงามๆอยู่ ไปเด้อเอ้ยไปเด้อขอบใจเด้อ
เออ ขอบใจเด้อ
ได้แล้วครับเสือสองตัว ไปให้น้องไส้ครับเดี๋ยวสิไปแวะน้องไส้ก่อน นะครับกับหัวหน้าเพิ่นกำลังคุยกันยังไงอยู่พุ่น เดินทางครับเดินทางจ๊ะเอ๋ <laughs> เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเห็นกันนะ ฮะ บันส่วนหรือยัง
มันสวย
สบายดีซะก่อน
สบายดี
ทำอะไร
เล่นโทรศัพท์พ่อ
เออเอาพ่อมาบ่ โอ้พ่ออยู่เฮือนอยู่
จักเลยจักเราไปใส่
ไปลิ้นแล้ว
โอ้ไปเล่นบ่ไปเอาของฝากก่อนไป
ไป
แกงหน่อไม้ บ่มีอาหารกิน
ไปเดินพุ่นพุ่น
ไป
พอจะลาไปเลย
ย่างย่างย่าง
ยังไม่ตากันเนาะ
แกงหน่อไม้บ่มีอาหารกิน
เมื่อแต่หาทำไมเล่นโทรศัพท์พ่อ
น้องใส่ เอ้ยเรียนโลโทรศัพท์พ่อนะ น้องไส้ครับ มาแวะเพิ่นก่อนสิไปบ้านอาดอน ฉันต้องมาแวะเธอก่อนนะก่อนที่จะไปบ้านอาดอน
นี่วะร้านนายเอกร้านฮักนายเอก
เนี่ยนี่แหละสบายดีเพิ่นหรือยัง
นี่เป็นเซี่ยวกันครับ
สบายดีหรือยังสบายดีซะก่อน
เซี่ยวกันครับ ก็เซี่ยวกันครับนายเอก รู้จักกันว่าเป็นหมู่กันเป็นหมู่กัน
สบายดีกันน้ำมือขึ้นได้แล้วเนาะเฮ้ยหมอนี่โอ้ย ไป เดี๋ยวสิเอาของฝากให้ไส้ก่อนครับเพราะว่า มี หลายคนที่ฝากมาให้โต มีของ ลุงเอกนำ
โอ้ย
ของเฮานำแล้วก็ ของจักเราซื้อหยังซื้อหนึ่งจำบ่ได้ โอเคเดี๋ยวเราดูก่อนมีอะไรบ้าง
ลา
เสื้อนักเรียนน่ะ33บ่มีเด้อมีแต่34เลยได้ยี่บ่
ได้
เบิ่งดูเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เพื่อนก็ได้ เดี๋ยวปิดเขานะปิดเขาแห้งนะ ปิดประตูเขา ลุงเอกแล้วฝากยังมาแน่วะ ฝากมี เธอถือได้อยู่บ่ถือได้อยู่บ่
ชื่อ
กับปลากระป๋อง อ่ะปกติเฮาน่ะต้องถือให้ตู้เลยเนาะแต่เฮาค่าถ่ายคลิปเนาะโอ้ <coughs> อันนี้เฮาสิเอากันจังไดวะเอาอันนึงได้บ่นี่
ไป
เดี๋ยวเฮาถือไปให้ปะ เดี๋ยวเฮาถือไปให้แล้วก็มี นี่อันนี้นี่อันนี้น้ำเอาไปเรียนได้บ่แม่นขีดเล่นได้เฮ้ย แล้วก็มีหยังอีกวะ เฮ้ยอันนี้ก็ของตูนี่วะแม่นบอกว่าของตูคือกันได้นี่เฮ้ยบ่แม่นตัวนี้ของตูกองใหญ่ แล้วก็มีหยังเนาะ บิ๊กนี่ สิเอาไว้แบบใดบ่เข้าใจบิ๊กเฮาสิให้ตัวนั้นได้บ่ บิ๊กนี่แบ่งครึ่งได้บ่ มันหลายเกินจะบ่คือบ่หลาย
จากและ
โอเคโอเคไปหากันเพื่อนก่อน เดี๋ยว ไปหาอยู่เพื่อนมันฮ้อน มีขนมนำมั้ง ขนม ขนม โอ้ขนมเดี๋ยวจังมาขนใหม่ ไปเดี๋ยวจังมาขนขนม ไปเพื่อนเมื่อเพื่อนก่อน
ไปวะคนซอยป่ะคนซอยป่ะ เบิดไป
เออ
ลงไปเดี๋ยวคนซอยมา
เดี๋ยวคนซอยร้านก็ได้นะ
เอามานี่อันไหน
เบิดแล้วเหลือแต่ขนมจังสิเอาขนมเพียงให้ร้าน
เอาไหน เอาไหนมา
มาม่านั่นอันของอันไทยบ้านนอก
เอามาขนมมาเดี๋ยวคนซอย
เฮ้ย
อันนี้มานี่นี่มานี่
เฮ้ยครับถือ ไป
เบิดแล้วป่ะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วก็โอเคไปโอ้
เฮ้ยอากาศดีแท้มื้อนี้เดือนแจ้งแท้
เดือนแจ๊ โอ้เดือนฮอดบ่ได้
<laughs> มาแล้วครับมาแล้ว <coughs> นอนเล่นโทรศัพท์เซ้ยอยู่
ชอบไหน
พ่อกับแม่บ่อยู่บ่เฮ้ย
ไม่ใช่เลยแม่ ไปรีบแล้ว อ้าวได้ได้ ได้
มาแล้วมาแล้ว
เออ อาหมดจะดอกไอ้ปะอยู่นี่
ต้องเชื่อ
เอาเบิ่งดูเบิ่งดูเสือนี่พระอาจารย์
เบิ่งแกงหานเนี่ย อุ้ยดีใจเยอะอันนี้มืออื่นไปเฮียนเลยมืออื่น
ไปกันโรงเรียนนั่นจะ
กินมาละแต่นอน
โรงเรียนยังบ่ได้เปิดบ่เบิ่งดู
หมดเลย
เมามัน บ่คอบ่คงมันตำไปด้วยเลย
<laughs>
ขอเบิ่งในเด้อขอเบิ่งในเด้อโอ้ยบ่เฮียนครัว
ได้ยี่บ่
เชิญเชิญเชิญเบิ่ง
ไป
ขอบคุณพระอาจารย์บุญนาคเพื่อพระอาจารย์นั้นเขาอ่านชื่อเราบ่ได้
เออ ขอบใจเลยนะ
เราฝากมา
ดีใจเลย
อันนี้ก็คือของพี่ที่เราโอนมา1,000เขาก็ซื้อขนมกับซื้ออันนี้มา
เออ
ของพ่อเอก
ของพี่เอกนี่ครับของพี่เอก ปลากระป๋องกับขนมกับมีมาให้เพิ่น ตั้งใจเรียนเด้ออย่าเป็นคนเกเรหลายเด้อยินบ่โอเคบ่
ตั้งใจเอ้ยเรียนคุ้มเอ้ย
จองในบ้านง่ายขึ้นเนี่ย
จงเป็นลูกไผ่บ่
สาวเป็นสาวเฮ้ยเป็นลูกใคร
เป็นลูกไผ่แล้วเนาะ
เอาวนเลย
ใส่กล่องมันน้ำ
พวกซื้ออุปกรณ์การเรียนนี่คือเฮาเพิ่นโอนมาให้เฮา1,000ให้เติมน้ำมันรถแต่เฮาวะ เดี๋ยวเฮาสิ
นบ
ซื้ออุปกรณ์การเรียนมาให้ไอ้ไส้
นบเลย
ขอบใจเพิ่นเด้อขอบใจเพิ่นแหละครับพระอาจารย์นะครับเสีย
โอ้มีตู้เย็นนำบ่
ไส้เสียเอามาเบิ่งดูเสียนะไส้
เท่แล้ว
มันสิเพ่
เสียนะเอามาพื้อเบิ่งดูมายกเบิ่งดูให้พระอาจารย์เพิ่นเห็นแหน่ พระอาจารย์บุญนาคนี่เด้สองโตเนาะไส้อันนี้แขนยังนี่
แขนยาว
อันนี้แขนยาวไส้แขนสั้น
นี่
บาร์เลยอันยอมเยอ
สองตัว
ขอบใจเลย
นี่เงินซื้อเสื้อเหลือ
ชอบเลยเชื่อโอ้ยขอบใจหลายๆ
เงินซื้อเสื้อเหลือกะเอามาให้น้องไส้เหลืออยู่แสนกว่าๆนี่แหละ
ดีใจเอ้ย ดีใจ
ใจ
เอาไว้ใส่เป็นคนดีเด้อ
โดย
เดี๋ยววันหน้าเราจะพากันไป หาปลา แม่นบ่ บ้านสวนครับบ้านสวนบ่ได้สวัสดียายเลยบ้านสวนเลย
นบบ่ เออ
ใส่
สบาย
แล้วก็ของพี่เอกมากก็คือมีมาม่าปลากระป๋องแล้วก็ขนม
โดยเบิ่งค่อยแกงอันนี้อ่าน
กำลังสิกินอาบัง
มึงคลิปเฮาอายเอาลกหัน
กินอะบังนี่เอ้ย
ถ้ามึงคลิปเฮาอายเอาลกหัน
แม่นบ่เบิ่งแซ่ในเด้อแหละ เพิ่นสิเอิ้นเฮาอายเด้อครับ
ทักอายเบิ่งแต่สารชับมันแล้ว
ทั้งพี่ก็อายเด้อเดี๋ยวทั้งพี่อ่ะ
เพิ่นสิเอิ้นเฮาอาย ของพี่เอกฝากมากกับฮอดเด้อพี่เอกเด้อมี มาม่าปลาป๋องกับขนมนี่แหละพี่แล้วก็เงินส่วนเหลือก็เอามาสมทบ
แม่นแหละ
ให้น้องเนาะเพราะว่ามันเหลือจากซื้อเสื้อนำ
ขอบใจ
แล้วก็อุปกรณ์การเรียนก็สิเอาไปให้หม่องอื่นนำเนาะที่อ้ายเราโอนมา1,000นะจักซื้อเราซื้อหยังซ้ำเดี๋ยวเฮาก็สิแวะมาหาเล่นนำขอบคุณเพิ่นเด้อขอบใจเด้อ
เอ้
ขอบใจเด้อ
ขอบใจทุกคนเนาะ เอ่ยซื้อเพิ่นจักเฮาเอ่ยถือเอ่ยผิดดอกเฮาก็ได้
ขอบใจเด้อไผที่ฝากเครื่องให้ขอ
ขอบใจขอให้สุขภาพแข็งแรงีเอามาไหมดู
สุขภาพดๆ ขอให้สุขภาพแข็ง
สุขภาพดี
เอ้ยยกมือนำ
แรง
ยกมือนำเออ
ขอบใจเพิ่นเนาะ
ขอบใจ
ใส่เนาะ เฮาสิไปหาปลามาปิ้งกินจักมื้อเนาะ
มื้ออื่นก่อน
มื้อหน้ามื้อนี้เฮาเมื่อยเฮาสิไปเดี๋ยวเฮาสิทักหาดอกเดี๋ยวจักสิมาหาดอก
เอ้ครับเดินป่ามา
ขาดไปหาปลาหาหยังมาปิ้งเฮาอยากกินปิ้งมันปิ้งใส่เกลือนะ
ขึ้นเฮือนหนากินข้าว
ขอบคุณครับตั้งคุณครับฮ้อนครับ
กินเพิ่งกินมาแล้วกินมาแล้วกับมานี่
เออ
แล้วก็พี่แสบครับมานำกัน
ได้แล้วข้าวหันกิน
ขอบใจขอบใจกินแล้วกับมาเนี่ย
แค่แม่นหมูคอกะแบ่งให้หมูบ้างในเด้อเห็นบ่ใส่อัน
บ่กินข้าวบ่ลูก กินข้าว
บ้านมาแล้ว
บิ๊กไอ้หยังก็เขาเอิ้น
เออ เอาใจ
บิ๊กเนาะอันนี้ภาษาลาวเอิ้นหยังนี่
เฮาย่อข้าวกิน
โดย
บิ๊ก
บิ๊กถ้าอันนั้นเด้อซะ
ปุ๊บ
ปื้ม โอเคโอเค เฮาก็มาแวะหาเพิ่นจักหน่อยเฮาก็สิลุยต่ออาดอน
ใจฮัน
ผู้นี้เป็นน้องบ่
ขอบใจ
อันนี้น้องชายบ่
น้
โอ้น้อง
องชาย
น้องชาย
แม่มันเสียชีวิตแล้ว
อันนี้น่ะ ขนมนั่นเอามาแกะสู่น้องกินติล่ะ
เออ
น้องเอามาดูห่ะ
เออเอ้าจ้าหมอ
นั่น นั่น
เออจ้าจ้า
อ่ะ
นี่นี่นี่อันนี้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 
จะแก้วจะแก้ว
จ้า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 
นั่นนั่นอันนั้นน้ำ
แกตุ้งนอนกินแล้ว แกนอนกิน
เนี่ยอันนั้นน้ำเนี่ย
เดี๋ยวอันจ้า
แกให้ยายกินกับนอนกิน
เออ เออ
อันนี้นี่อันนี้กะนี่แหละครับอุปกรณ์การเรียนเนาะ
เออ
เออนั่นน่ะ
ให้เพิ่นนี่เด้นี่
นี่คือเครื่องเรียนนี่
โรงเรียน
เรียนชื่อ
เอาจ้าจ้า
จ้าแก้วไอ้
แล้วเอิ้นพี่เอกบ้างไหนลุงเอกบอก
จะแก้ว แม่นเดินลุงเอกนะเนาะ
จ้าเตะหมอ
เดินลุงเอกคนขยันของเฮาได้นี่ขยันคัก มื้อนี้ไปไสมาก็ได้ยินแว่วๆ
ไปหาหน่อไม้
หาอาบัง
นี่ไปหาหน่อไม้นี่
ไปหากับผู้ใด
นี่ปนองนี่ไป
เอา
ไปหาทางไหนไปหาไกลอยู่
เก่งเด้อ
ตอนอยู่พุ่น
มื้ออยู่ฝุ่นเฮาก็บ่จักแล้วเฮ้ย
ต้มแน่
ไกลอยู่บ่จักหลัก 2-3 หลัก
โอเคนะ
บึดเดียว
ติดบ้านนี่
บึดเดียวคือเก่า โอ้ยเพื่อนเอาผากออกอีกแล้วเฮ้ยบึดเดียวนี่
พาลุงเอกไปกับลูกกับลุงว่านไปสอนจนเฮียแตกเฮียแตก
โอ้ย แซ่บได้ขนมได้ได้
แม่นแม่นแม่น
บึดเดียว
บึดเดียวแซ่บอยู่บ่แอ
ตัด
ฮะเลอะอันจังเลอะทำมายอยันไม่ฮะ
มลือ แซ่บภาษาบดูว่า
ไปชื่อเชื่อชื่อเลย
เอ็ม
ลือ
แอมเลอะ
แอมลือคือแซ่บหลาย
แอมเลอะจากแอวอะไร
ตียัง
ตะแก้วตะแก้วก็คือขนม
ตียัง
นี่ครับซื้ออันนี้มาให้เพิ่นก็ซื้อโตมาตรฐานแน่นะครับนี่เห็นบ่ กะ
ดีเลยแหละ
เวลาไปเรียน กะ แบ่งให้หมู่นำเด้อยินบ่
โดย
นี่ย้อนอันนี้ฮะ
แบ่งให้หมู่ใส่น้ำ
ย้อนโยฮอนไป
คันมูยืมข่อยให้ตลอด
โอเคตู้ก็เก็บไว้ใส่น้ำยินบ่
เข้าข้อ
หมู่ยืมคือมือขอ หมู่ยืมแล้วบ่คืนบ่เฮ้ย
ยืมมันช่องคืนได้มันเบาได้
ยืมข่อยลืมเลย
บ่ให้ได้
โอ
ยืมข่อยลืมใครให้เขาเลย
้
ไม่แบ่ง
เพิ่นสิเว้าภาษาถิ่นกับน้องเพิ่นได้ ใช่คือบ่ไปเก็บไว้จบเจือมาม่ากับปลากระป๋องเจ้าน่ะ ไปเก็บไว้จบเจือเร็วๆโอ้พอมาแต่เวียกเนาะมาแต่เฮ็ดเวียก
อะไรเด้
เอามาแล้วบอกคุณหมอ
มาไปเที่ยวซั่น นะครับบรรยากาศครับมื้อหน้าสิพาเพิ่นให้เพิ่นพาไปบ่แม่นพาเพิ่น
เอาเครื่องสีขาวพังเลยปะต้องตามมันปะ
พัง
งด
ตาม
ตามเอา มื้อนี้ตำแล้วบ่นี่
เครื่องแต่ยังแม่คอยบ่ได้เครื่องแต่ยังแม่คอยบ่ได้เสียหันเครื่องสีขาวหัน
โอ
ตั้งคันแม่คอยเสียแล้วมันเพ่แต่ก่อนแม่คอยไปขายตลาดเช้าตลอด
โอ้ มันต้องไปขายหยัง
โอ้
ใครทำไหม
ขายผัก
โอ้ไปขายตลาดเช้า
เอ้าจะมาท่านในกราฟบอก
ฮะ
เพิ่นไปรถหยัง
ไฟแม่เพิ่นเสียแล้ว
อ๋อเสียแล้ว
แม่น
ขี่รถจักรไปขาย
แต่ก่อนขี่รถจักรไปขายของ
แม่คอยนอนไล่เราเสีย
นี่คือ โอ้เฮ็ดงานหลาย นี่ครับยายพากันจ้าโดยได้ยังนี่
Chà đôi.
บ่จะแม่จ้าหรือยัง
Chà cờ bắt.
โอ้เอาแม่เราฟังเฮาบ่ออกจ้าเขาจ้าโดยได้ยัง
ก็บอกว่าเรากินกับเหนียกันมาไป
บ่อ๋อ
งับหน่อไม้
ก็หมายคือเฮานึกว่าเรากำลังสิเฮ็ดกินน่ะนะ
เออ
จ้าหรือยังเขาตอนเที่ยงน่ะ
อันต้มยังแต่ละแม่
ฮะ ยังบ่ทันจ้า
แม่ ต้มยังน่ะ
โอ้นี่เรากำลังสิจ้า
ต้มหน่อไม้นี่
บ่โอ
<laughs> นี่ต้ม
้
นี่กำลังสิพากันจ้านะกำลังดังไฟไว้อยู่ในครัวเฮือน
นี่
เนี่ยเราก็ยังส่วนกินย่ำอยู่นี่เด้
ครัวอยู่นะ
กำลังต้มหน่อไม้กำลังต้ม
กินน้ำ
กำลังสิจ้า
หน่อไม้
กำลังต้มหน่อไม้เป็นยังไงพี่บรรยากาศฮ้อนบ่
เออ
ไก่เจ้า
โอ้ แต่ว่าชอบแบบนี้
กินปลากระป๋องด้วย
ได้บรรยากาศบ่
มักแบบนี้เด้
นี่บรรยากาศเฮาน่ะจ้าเจอแล้วเฮาน่ะ จ้าเจอมาเมื่อกี้นี่ น้องไส้ครับ น้องไส้คนสวยของเฮา ตั้งใจเรียนเด้อตั้งใจเรียนเด้อบัดนี้เด้อ
ก็ ลูกไผ่มันนั่นมันตาย
มาเร็วๆ
แม่กระบอนเจเบ็ดเรียนนะเชาป้าชุไหน
ไปช่วย
ปัจจุนายปัจจุนายแปลว่าหยังมาเอา
เยอะเยอะป้าชุไหนมานี่มานี่
โอ้เยอะๆมานี่เนาะ
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
เรียนหนังสือกันอยู่บ่นี่เขาโรงเรียนบ่
บ่ เรียนหมดนี่นักเรียน
เอาคนละสองอัน
อะไรเนี่ยยอกแล้ว
เอาคนละสองอัน
เรียนเชาอย่าเบิ้ลเป็ดป้าชุไหนเจ้า
มาเร็วๆไผเขาโรงเรียนบ่มา
ขอบใจแล้วเจ้า หมดไอ้
ไผได้เขาโรงเรียนมาเอาบิ๊กมา
เราป้าชุไหนไอ้เข้าเลย
บ่ได้เฮียนบ่
เข้าหมด
ได้เฮียนบ่
ป้าชุไหนไอ้เนี่ยกันเรียนเชาไอ้เอา
สองคนนั่นเรียน
โอ
จริงๆ
้
ไปเฮียนบ่นี่
เรียนมา
เออเฮียนหมด
เอาคนละสองอัน
คนละสองคนละสอง
สอง
เออนั่น
ดีใจเอ้ยสอนนักเรียนเรียนหมด
แจกให้เด็กหน่อยครับ โอเคขอบใจขอบใจหรือยัง วัยรุ่นแน่นั่นวัยรุ่นส่วนมากเขาจะบอกขอบใจนะ
ให้รุ่น
ต้องส้นมือกันนะแบบโยโย่นะวัยรุ่นนะ
นี่ลูกว่าต้มนี่ต้มน้ำมันนี่
โอ้
นี่ครับ
ยต้มหน่อไม้บ่แม่
ดู
เพิ่นน่ะพากันมาหาอาบังเพิ่นกำลังสิกินข้าว
ต้มน้ำมัน
กำลังสิต้มหน่อไม้จ้าโดยกัน เห็นบ่
นี่
นี่
เห็นมีอาหารกินแน่
จ้าโดย นี่ผู้ดีเลยเขาเอาปลากระป๋องมาใส่เปิดปลากระป๋องสุยายกินเลยเห็นบ่
โดย
เลย
ใส่ปลากระป๋องเลย
จะมีอาหารและ
นี่มีอาหารแล้วเนาะ
ดีใจแหละสาวน้อย
ดีใจแล้วเป็นคนดีขยันเรียนตั้งใจเรียนเงี้ยบ่
เลย
ตั้งใจเอ้ย
ตั้งใจเรียน เบิ่งเด้อลงคลิปไปนั่นอย่าลืมเบิ่งและแซ่กันพร้อมเด้อยินบ่ <laughs> แอมลึเพิ่นว่าขนมน่ะแอมลึว่าซั่น
เนี่ย มันเบิ่งเพชรนะโอ้นี่เห็นไอ
น้องเนี่ย 11
ตอนน้อยเบิ่งเพชรอันกันกลับ
12ปีนี้แหละมัน
ถ้ามาเฮามาหากันมื้อหน้าเฮาสิไปหาหยังหาปลาบ่
หาจิหลอกกันยังไม่
เออ
จิรอกันยังมี
กิโลกิโล
จิรอกับปลาเฮาว่าปลาและแซ่บเอามาปิ้งใส่เกลือนะ ปิ้งใส่เกลือแล้วก็ตำบักหุ่ง
เออ
ตำบักหุ่งเขาเอิ้นหยังหนอแถวนี้
กระตำคุ
กลอกหกกลอก
บ่แม่นกรอกบ่
กลอกกลอก
ก๊อก
กลอกหก
ก๊อกอาหงเฮาจำได้แล้ว
ปิ้งใส่เกลืออ้าวกิน
โอ้ยโอ้ยบ่มื้อหน้าเพิ่นปิ้งปลาใส่เกลือได้เพิ่นเอามาให้เฮากินได้นี่ ปิ้งปลาบอกว่าอยากกินปิ้งปลาใส่เกลือเพิ่นว่านี่เอากินว่าซั่น
นะอันไปเจาะบอย
ปิ้งปลาใส่เกลือ
เอาเมื่อ
บ่เมื่อเฮาสิไปบ้านดงอยู่ ไปบ่ทันได้ได้นี่บ่ ได้เรียนอยู่บ่เขาโรงเรียนบ่
เข้า
มามามาเอา
ไอ้หลอด ไอ้บ้า
มุนไอ้ไอ้
ไอ้บ้า
เอา
เตละเมื่อยได้มุนไอ้เจ้ามุนเออ
เออเอาสองอัน เออขอบใจกันยังขอบใจก่อนขอบใจโอเค
อันนั้นเห็นก็
ไปแล้วครับแจกบิ๊กเด็กหน่อยครับผมอยู่บ้านน้องไส้เนาะ
นอน
น้องไส้คนสวย ร้านหน่อย
เจ้าไอ้เจ้าละไอ้ไป
ว่าทำท้ายอะ ว่าทำท้ายเล็กน้อย
หืม
ว่าทำท้ายเล็กน้อยว่าอ่านว่าท้ายเล็กน้อย
แม่นบ่ แซ่บอยู่
ครับ
แอมลือ แอมลือคือแซ่บหลาย เคยกินอยู่แบบนี้
บ่เคย
เทื่อแรก
ด้วย
อ๋อเทื่อแรก
ไปนักตีไก่เจาะบ่อยเจาะบ่อยอังเชียดิเจาะบ่อย
<laughs> มาแต่หาอาบังไปหาอาบังกับน้องกำลังมา มาหอดกับมานอนเล่นโทรศัพท์พ่อเพิ่นมาตั้งแต่เฮ็ดงานเก็บกู้ กับพอดีมาเจอจ๊ะเอ๋นึกว่าบ่อยู่เฮือน ถ้าบ่อยู่เฮือนน่ะมื้ออื่นพุ่นเด้อจังสิได้พ้อกันซั่นดอก
ตกใจคิดว่าไพ่
อื่นพบเถอะ
ฮะ
ตกใจคิดว่าไพ่
<laughs>
ข่อยก็คือฮู้เลยได้ว่าอายสิมาข่อยคิดรถอาย
อ้าวแม่นบ่
ว่าเรามาบ่มื้อนี้
คิดแล้วมื้อนี้ฮะ
เออ
เรามาบ่เราตัวข่อยบ่
<laughs> เออคนกี่ตัวแล้วนี่บ่ ฮะ
แล้วแบบนี้แหละเราข่อยท่า
มันตัวแล้วเนาะ
ข่อยหาหน่อไม้ข่อยท่าอายหาหน่อไม้ข่อยหาล่ะ
<laughs>
ข่อยเมื่อ
หาจนบ่ายก็ไม่เห็นเนาะ
ข่อยบอกเพิ่นเด้ว่า มาเทื่อหน้าสิซื้อเสื้อนักเรียนมาให้เด้อว่า พอดีไปหาพระอาจารย์แล้วก็ฝากมา500มาซื้อเสื้อให้น้องไส้เด้อแล้วว่าพี่เอกก็ฝากมา500ซื้อปลากระป๋องซื้อมีแล้วก็ซื้อขนมมาให้เพิ่นกินเล็กน้อยและเงินที่เหลือก็เอามารวมกันแล้วก็ให้เพิ่นไว้ซื้อขนมกินหรือว่าอยากซื้อหยังก็แล้วแต่
ซื้ออาหาร
เออซื้ออาหารซื้อกับข้าว ป้าไปหามาที่เอาอันปิ้งเกลือเมื่อกี้นี่
คอยไปค้อน
ไปสอนเอาอยู่หม่องเก่านะ สอนอยู่เสียจ้ะ สอนอยู่หม่องไหน
บนเช่เช่คันเช่ใหญ่ไปช้อนได้
ไกล
ประเทศบนทาไปช้อนนั่นแหละ
โอ้ บอลโตพาเข้าไปบึดเดียวน่ะ โอเคโอเคโอเค จักแหละสามองเฮาหากินหาอยาก โอ้ยเรากินครับอย่างแสบเลย ไป สิกลับป้าแหละเด้อ
ลาอายเนอะอายจะไป
โดย
มื้อหน้าสิมาใหม่
ลา
โดย
บ่จักมื้อได้แหละเดี๋ยวสิมาแวะเล่นนำ
โดย
โอเคเนาะไปแหละบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปส่งอยู่รถ
ไปส่งอยู่รถว่าซั่น
ป้าช่วยอายไปรับเจ
เพิ่นจะไปส่งเฮาอยู่รถได้นี่ นานเก็บเกือบไปเฮาอีกเด้อ ส่งอยู่รถว่าซั่นไปส่งรถแม่เฮาจูก่อนเด้อแม่เด้อ
ช่วยอาย เออขอบใจชูนะก่อนเนอะ
จูก่อนจูก่อนโอ้จูก่อนเด้อ
เออ
ไปแล้ว
เออขอบใจขอบใจ
โอ้ยมื้อหน้ามาเบิ่งตำข้าวได้อยู่บ่นี่
ตั้มช่วย
นี่ มองตำข้าวนะ มื้อหน้ามาเบิ่งตำข้าว
โดย
ไปแล้วไปแล้ว เบิ่งครับ มากับมาส่งสุดก่อนกับมาส่งอยู่รถคือกันได้นี่ เมื่อไอรีได้บัดนี้บ๊ายบาย ไปละ
มื้อหน้ามาแวะใหม่เด้อ
โอเคมื้อหน้ามาแวะมื้อหน้าเฮาไปเฮ็ดหยังกันก็ไป
สัน
หาไปสอนป้า แล้วก็ เออเอาแต่สอนป้ากับพ่อแหละครับว่าแต่คุดจิรอเฮาคือสิบ่ไหวดอกเขาตัวเบิ่งสภาพเฮาโลด โอเคบ๊ายบาย ของฝาก
ขอบใจ โดยขอบใจหลายๆโดย
ให้น้องปานอันหนึง เจ้าอันหนึง
โดย
ให้ผู้สาวอันหนึง
สามอันเนาะ
เอามา3อัน อีกอันหนึงเขาเอาไว้ใส่อยู่เพื่อน
บ่
เขาสั่งมา4อัน
โดยขอบใจหลาย
คือหน้าตาซอไซขึ้น
ๆธรรมดา
ฮะ
ธรรมดา
คนงามเป็นจังซี่แหล้วหัวใจเป็นสีชมพูบ่วะคือหน้าตาซอไซขึ้น
บ่
แม่นบ่ นี่ครับได้หมอกระทะแต่หากสิมื้อนี้บ่แน่ใจว่าสิได้มาเล่นน้ำบ่ยามมื้อแลง
โดย
แต่
คันว่ามากะมากินข้าวอยู่เหือนน้องนี่เด้อ
ได้ ก็ บัดดีคนสวยโอ้ยลืมเอาขนมมาให้คนสวยเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเอาขนมมาให้
สวยนี่พบแล้ว
โอ้ยคนสวยมาปบในนั่นอ่ะนะ
สบายดีสบายดี
นายเด้สบายดีคนสวยนี่บ่คุ้นเฮาจักเทื่อเฮาต้องไปแป้งหน้าใหม่บ่คือจังได๋เฮ้ยฮะ เฮาต้องไปแป้งหน้าใหม่เนาะ
แปลกหน้าไม้และชาวธัญญาบุจือเลย
สัญญาบ่จือแล้ว สบายดี
สบายดี
แล้วแล้วบ่หยาให้นะ
ยัง
ยังบ่ทันแล้ว
แม่น
กลับไปแพ็คคู่ได้นี่เนาะเอาเฮ็ดหยังอันนี้ผู้สาว ฮะเฮ็ดหยังผู้สาว ล้างจานล้างถ้วยอันนี้ที่รักของเบาหลานะครับ เรายิ้มน้ำได้เนี่ยเบาหลานี่ขาอ่อนวาบโลด จะโดยกับหยังมื้อนี่
โดยไปซ่อนอัน
โอ้ไปสอนป้า โอ้ ไปป้ากันเด้อจังหน่อยจากสิมาแวะเหรียญน้ำเด้อ เพิ่นกำลังต้มอบังฮึแม่นบ่ต้มอบัง ลองเบิ่งเด้อเฮ้ย เอาข้างในไฟแล้วก็ปิ้งเลย
ปิ้งเลยเนาะ
ไฟลุกบ่ม่ำ จริงๆก็เป็นปลาพวกปลาก็บ่ได้ใส่ดอกเพราะว่ามันมันอยู่แล้ว
บ่
มันบ่ได้ใส่มันบ่แม่นกระทะทอดเป็นกระทะปิ้ง ลองเบิ่งเฮาเห็นตุ้มโต เมื่อนั้นเฮาเห็นตุ้มโตลำบากอยากเห็นเฮาก็เลยจัดให้ชุดหนึ่ง
โดยขอบใจหลายๆ
โอเคไปละ
โดยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปละผู้สาว
บ๊าย
เดี๋ยวเอาขนมมาให้เดี๋ยวเอาขนมมาให้ผู้สาวหน่อย
เอาอยู่บ่เจ้า
โอเค
เดี๋ยวมาให้พนักงานน้ำนี่
นี่
ขวัญใจขวัญใจ
ถึงเลขละมือนี่ใจเจ้า
เอากำลังว่าอันนั้นบ่ได้เพราะกำลังเสีย เป็นจังไดสบายดี
สวัสดี
สบายดี สบายดี
เอา ฝาเราบ่มาบ่
บ่ได้คุยกันแล้ว
แก้วอยู่เฮือนอยู่บ่
นั่นแหละเด็กขึ้นมาสิมาขอ
บ่แก้วแล้วเด้อจักมื้อสิมานั่งเล่นน้ำเด้อ
แล้วก็เลยเงียบ
น้องนานคนสวย
มันเลย
เอามาแต่คนนี่มาเดี๋ยวนี้บ่
เจ้าจำไผได้แน่แน่นี่
นี่ผู้ผมคุณหน้าผู้นี้
แม่นบ่
จำได้
ยูทูบตลอดเลย
เออ นี่ผมคุณผู้นี้
อ้าวเราคุณเบิดสุคนบ่คุณแต่ข่อยนี่เนาะ
หลายคนนะมาถ่าย
คนนี้จำบ่ได้จำหน้าได้จำชื่อบ่ได้
เออ
คนนี้นะคนบ่ค่อยทายเล่ามีแต่ข่อยทายเล่า
เออเห็นอยู่
ผู้นี้คุณ
แม่นบ่เคยมีคนทายตัวอยู่ตัวแม่นบ่ หวานแต่ยิ้มนะโพสเลย โอ้ นั่งกับผู้สาว
มันชุดโตจริง
ซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้ว
ตัวน้อยแต่บัดนะตัวจริงก็ตัวน้อยตัวน้อย
ครับ คนสวย อันนั้นก็คนสวย คนสวยคนสวยคือกัน
น้องนายโอ้ยอยากซ้ำเฮานี่แหละ
แต่ว่าเรามีเหนือมีหนังกว่านี้ยังน้อย
โอ้ยจอย
สิเดินทางครับไปบ้านดงต่อครับ ไปบ้านดง
เฮาหาก็เห็นเทื่อนึงคือกันไปนำเพิ่น